ครับ เตะซ้ายไปเตะขวามาต่อยครับต่อยครับแล้วก็มีแข้ง อ้าวครับมาดูกันครับโอ้ยหมัดขวาครับเอียงเหมือนกันครับเตะซ้ายดักไว้ก่อนครับเพมาน แข้งซ้ายมาครับมูฮันนัด ขยับ
ครับ โอ้โหแล้วนี่ครับจังหวะงัดศอกครับของเพมานนี่ตอนนี้นี่ยังยังไม่เป็นรองนะครับเอาหมัดโอ้โหแหมมีมีแตกแล้วครับที่ดั้งครับเจอ
ครับจะยกเข่าเตะซ้ายไปก่อนเจอหมัดมาบวกหมัดคืน
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ แทงขวาไปครับต่อยหมัดต่อยหมัดตรงครับแล้วตัดล่างเลยครับโอ้โหดูครับแม่ล้ม
ขยับยังไงดีเตะซ้ายมาถีบซ้าย หมัดแต่วันนี้นี่เสียหลักล้มไปเองครับท่านมูฮันนัด
โอ้นี่เตะแบบสนั่นเหมือนกันนะครับโมฮันนัด
โอ้เสียงดังฟังขวาครับขวาคืนโอ้ยฉลับหน้าครับในยกแรกเนี่ยสิบต่อกำลังสามเสียงอ่ะช็อตนี้ยังไงครับดูเลยครับ ขยับเตะซ้ายหลุดไปแข้งขวามาหมัดขวามาต่อยขวาครับ เตะซ้ายไปเตะขวามาต่อยครับต่อยครับแล้วก็มีแข้งเติม หมัดมาคร่อมวงในคีบไว้ครับยังไม่แม่นครับตีเข่าวงในครับคีบมาตีคืน ต่างฝ่ายต่างตีก็ผลักเพมานออกมาตั้งรับครับเตะซ้ายเจอหมัดมีเอียงเหมือนกันครับทางด้านขวาครับ หมัดขวาอีกแล้วครับ กับคะแนนยกที่ผ่านมาเนี่ยสิบต่อกำลังสามเสียงครับเป็นเพมานครับจะหวังจะน็อกให้ได้เลยครับ คะแนนรวมเนี่ยยี่สิบ สิบแปดเตะมาเตะคืนเกี่ยวแล้วก็จังหวะที่จะถีบอดเสียทรงไปหน่อยครับเสียทรงไปนิดนึงครับ
กันแน่
อืมสองอีกแล้วครับตัวไม่ออกครับเตะขวาไปครับอีกทีนึงครับ ขยับเตะคือสู้ดีครับแต่อาวุธนี่อาจจะต้องไปพัฒนายังไงดีครับฮุกซ้ายครับโอ้โหเต็มนะ
ยี่สิบเจ็ด เราได้ผู้ชนะเป็นเอกฉันท์นะครับ อ่ะไปที่มุมแดงครับ เพมานโซฟาการีนะครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนโมฮันนัดลัตมีจากโมร็อกโกไปได้ครับสามสิบ ต่อยี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงครับเพื่อที่จะรักษา